สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการโหมโรง Meet and Greet จัด meeting สุด Exclusive กับ สี่ นักแข่ง MotoGP ชื่อดังพร้อมกัน ประกอบไปด้วย Rossi อดีตแชมป์โลก เก้า สมัย Maverick Vinales และดาวรุ่งพุ่งแรงอีก สอง คนก็คือ Fabio Quartararo และ Franco Morbidelli ทีม Petronas Yamaha เอส อาร์ ที เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา คณะผู้บริหารของ Yamaha ในประเทศไทย ประกอบไปด้วยคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร และคุณจินตนาอุดมทรัพย์ พร้อมด้วยคณะสื่อมวลชนจำนวนมาก เราต้อนรับนักแข่งชื่อดังก็คือ วาเลนติโน Rossi อดีตแชมป์โลก เก้า สมัย ซึ่ง Rossi เป็นนักแข่งที่มีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกจำนวนมาก และในครั้งนี้นะครับแฟนคลับชาวไทยก็มาถือป้ายรอต้อนรับกันอย่างเต็มที่ คณะผู้บริหารของ Yamaha ได้มีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันกับ Rossi อย่างเป็นทางการ รวมถึงถ่ายภาพหมู่กับนักแข่งไทยประกอบไปด้วยอนุชานาคเจริญศรี รัตพงศ์วิไลโรจน์และพิรพงศ์บุญเลิศ นอกจากนี้แล้ว Rossi ยังได้มีการให้เกียรติถ่ายภาพหมู่กับแฟนคลับของตัวเองที่มารอต้อนรับกันในวันนั้นอย่างมากมาย ต้องบอกเลยครับว่า Rossi นั้นทำตัวอย่างน่ารักและก็เป็นกันเองกับทุกๆคน ไม่ถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใด นับเป็นนักแข่งที่มีประสบการณ์สูงและก็มีลีลาการขับขี่ที่เร้าใจ คนที่สองก็คือ Maverick Vinales teammate ของ Rossi ในนามของทีม Monster Energy Yamaha MotoGP ซึ่งก็มีคุณจินตนาอุดมทรัพย์ และก็คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย สองผู้บริหารของ Yamaha นะครับ ให้เกียรติมาต้อนรับด้วยตัวเอง พร้อมทั้งมอบพวงมาลัยที่มีความสวยงามให้กับ Maverick Vinales จากนั้นก็มีการทำภาพหมู่ร่วมกันกับคณะผู้บริหารของ Yamaha และ Maverick Vinales ได้มีการพนมมือไหว้แบบไทยๆ นี่เป็นความน่ารักนะครับของนักแข่งอีกคนหนึ่งที่ไม่ถือตัวไม่เย่อหยิ่งแต่ประการใด น่ารักมากครับสำหรับ Maverick Vinales ถัดมาก็เป็นการทำภาพหมู่ร่วมกันกับนักแข่งของไทยเรานะครับ รวมถึงคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโส ที่ดูแลทีมแข่งของ Yamaha ในเมืองไทย ซึ่งก็ประกอบไปด้วยอนุชานาคเจริญศรี รัตพงศ์วิไลโรจน์ และก็พีรพงศ์บุญเลิศ นอกจากนี้แล้ว Vinales ยังได้มีการทำภาพหมู่ร่วมกันกับแฟนคลับของตัวเองที่มารอในวันนั้นกันอย่างมากมาย สำหรับ Vinales ในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ ห้า กับคะแนนสะสม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ขึ้นโพเดียมทั้งหมด ห้า ครั้ง และก็มีการคว้าแชมป์ในสนามที่ แปด หนึ่ง สนามครับ สำหรับ Vinales แล้วนะครับ หลายคนยังไม่ทราบว่าเขาเป็นอดีตแชมป์โลก โมโตทรี ปี สองพันสิบสาม ก่อนจะขึ้นมาขี่ MotoGP นะครับในช่วงปี สองพันสิบห้า เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ยังถือว่ามีอายุน้อยมากครับ คนต่อมาก็คือ ฟรังโก มอร์บิเดลี่ ทีมปิโตนัส ยามาฮ่า เอส อาร์ ที หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของทีมยามาฮ่านะครับ หลายคนยังไม่รู้จัก แต่ว่าผลงานของเขานั้นเคยเป็นแชมป์โลก โมโตทู ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะขึ้นมาขี่ โมโต จี พี ในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เกิดวันที่ สี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี โดยในฤดูกาลนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบ กับคะแนนสะสม แปดสิบเอ็ด คะแนน ก็ได้มีการทักทายกับนักแข่งไทยเรานะครับ ณัฐพงษ์วิไลโรจน์ จับมือกับอนุชานาคเจริญศรีนะครับ อดีตแชมป์บิ๊กไบค์ของเมืองไทยเรา ตามมาด้วยพีรพงษ์บุญเลิศนะครับ ลูกชายของสุรพงษ์บุญเลิศ อดีตนักแข่งแชมป์ประเทศไทยของเราอีกคนหนึ่ง คุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของยามาฮ่ามอบพวงมาลัยนะครับให้กับทางฟรังโก มอร์บิเดลี่ นักแข่งทุกคนจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยนั้นไม่คุ้นเคยกับชาติของเขา มาเมืองไทยแล้วนี่คือธรรมเนียมของเมืองไทยครับ ในฤดูกาลนี้นะครับฟรังโก มอร์บิเดลี่นั้นได้ที่ ห้า มาถึง สี่ สนามด้วยกัน ได้ที่ เจ็ด สอง สนาม ได้ที่ เก้า แล้วก็ได้ที่ สิบ และ สิบเอ็ด มีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สิบ ครับ คนสุดท้ายก็คือฟาบิโอ Quartararo อายุ ยี่สิบ ปี นักบิดดาวรุ่งดวงใหม่ ต้องบอกเลยครับว่าคนนี้น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ย้ำนะครับว่า ยี่สิบ ปีเท่านั้น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผ่าน ยี่สิบ ปีไปได้เพียงแค่ไม่กี่เดือน สังกัดทีม ปิโตนัส ยามาฮ่า เอส อาร์ ที ลงแข่ง โมโต จี พี เป็นปีแรกก็ปรากฏว่าทำแต้มมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ เจ็ด ในขณะนี้ โดยสามารถขึ้นโพเดียมได้ถึง สี่ สนามนะครับ อันดับที่ สอง สอง สนาม อันดับที่ สาม สอง สนามด้วยกัน และในช่วงเย็นวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ทางยามาฮ่าได้นัดสื่อมวลชนไปรวมตัวกันที่ด้านหน้าศูนย์การค้าเดอะสตรีท ถนนรัชดาภิเษก กรุงเทพมหานคร เพื่อทำการ ร่วมกิจกรรม meeting สุด exclusive หรือว่า Meet and Greet กับ สี่ นักแข่งชื่อดังทีม MotoGP ของยามาฮ่า ซึ่งก็มีแฟนคลับยามาฮ่าร่วมงานกันอย่างมากมายในวันนั้น โดยเฉพาะ Rossi นะครับมีแฟนคลับอยู่มากมายทีเดียวในเมืองไทยของเรา โดยยามาฮ่าได้มีการจัดเล่นเกมนะครับเพื่อชิงรางวัลกับแฟนคลับของยามาฮ่าทุกคนในวันนั้นสำหรับรถแข่ง Yamaha YZR-M วัน ปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกเลยครับว่ามีพลังเครื่องยนต์ที่ร้อนแรงอย่างเหลือเชื่อ หลายสนามครับนักแข่งทั้ง สี่ คนขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมทำอันดับได้อย่างดี และมีคะแนนสะสมที่เพิ่มมากขึ้น พิธีการจัดงาน Meet and Greet เริ่มต้นขึ้นโดยการเชิญคณะนักแข่งของไทยเราขึ้นไปบนเวที โดยมีคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุล ช่วยทำการแนะนำนักแข่งทุกๆคนนะครับว่าแต่ละคนคือใคร ในช่วงแรกของงาน Meet and Greet นั้นก็เป็นการแนะนำสองนักแข่งชื่อดังทีม Petronas Yamaha เอส อาร์ ที ก็ประกอบไปด้วยฟรังโก มอร์บิเดลี่ และฟาบิโอ Quartararo โดยมอร์บิเดลลี่นั้นอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น Quartararo ก็เพียง ยี่สิบ ปี เป็นสองดาวรุ่งที่ถือว่ามาแรงอย่างมากในขณะนี้ บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าให้จับตามอง Quartararo ให้ดีๆ นักแข่งคนนี้แล้วก็อนาคตไกลทีเดียวครับ อายุเพียง ยี่สิบ ปี แต่ว่า แข่งมาได้เพียงแค่ สิบสี่ สนาม ขึ้นโพเดียมมาแล้ว สี่ สนาม อันดับที่สอง สอง สนามนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นอันดับที่สาม อีก สอง สนามด้วยกัน คาดว่าฤดูกาลหน้าจะน่ากลัวกว่านี้อีกมากมายทีเดียว หลังจบการสัมภาษณ์สองนักแข่งที่ดังไปแล้ว ก็มาถึงคิวของลินจาวิส ผู้จัดการทีมของ Yamaha MotoGP แต่ว่าขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นการพูดคุยกับสองนักแข่งไทยเราที่ส่งไปแข่งขันในรายการ ซี อี วี โมโต ทู European Championship ภายใต้สังกัดทีม วี อาร์ สี่สิบหก Master Camp ของ Rossi ซึ่งสองนักแข่งไทยก็ประกอบไปด้วย เคมินคูโบะ ลูกครึ่งญี่ปุ่น และก็อนุภาพซามูล นักแข่งไทยเราอีกคนหนึ่งที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันที่ยุโรปขณะนี้ อย่างไรก็ดีนะครับ เคมินคูโบะเพิ่งจะคว้าตำแหน่งที่ห้า ในสนามที่ห้าที่เฮเลสเซอร์กิตประเทศสเปนได้อย่างสวยงาม ซึ่งในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นั้น ลินจาวิสได้มีการพนมมือไหว้แบบไทยๆ ดูแล้วน่ารักเป็นอย่างยิ่งครับ ถัดมาก็เป็นคิวของมาวลิกบินยาเลสออกมาเพียงคนเดียวนะครับ นักแข่ง MotoGP ทีมยามาฮ่าโรงงานหมายเลขสิบสอง ขณะนี้มีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน ปีนี้นะครับคว้าแชมป์ไปแล้วหนึ่งสนาม ก็คือสนามที่แปด ขึ้นโพเดียมมาห้าสนามด้วยกัน ต้องบอกเลยครับว่าผลงานยังทำได้อย่างยอดเยี่ยม อายุยังน้อยครับเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ยังมีโอกาสในการแจ้งเกิดและมีการพัฒนาต่อเนื่องไปอีกหลายปีนับจากนี้ไป ส่วนคนนี้ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี เขาคือวาเลนติโน Rossi อดีตแชมป์โลก เก้า สมัยผู้โด่งดัง มีแฟนคลับทั่วโลกอยู่มากมายนะครับ เมืองไทยเรานั้นก็ไม่น้อยไปกว่าประเทศอื่นๆเลย ต้องบอกครับว่า Rossi นั้นเป็นนักบิดที่มีคนติดตามมากที่สุดครับ วันนี้ Rossi อายุถึง สี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่านักแข่งหลายๆคนนะครับยังไม่สามารถไล่ตาม Rossi ได้ เขาเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย และ MotoGP และแม้ว่า Rossi วันนี้จะไม่ได้เป็นแชมป์โลกก็ตาม แต่ว่าแฟนคลับของเขายังคงเหนียวแน่น Rossi เป็นนักแข่งที่ให้ข้อมูลรถแข่งได้เป็นอย่างดี เขาจับ feeling รถแข่งได้ดีกว่านักแข่งคนอื่นๆ ปัจจุบันนี้ YZR-M1 ปี สองพันสิบเก้า สองร้อยสี่สิบ แรงม้า และก็มีความเร็วปลายที่เกินกว่า สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงท้ายของการจัดงานนั้นก็ได้มีการเชิญคุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารของยามาฮ่าขึ้นมาจับรางวัล Lucky Draw ก็ปรากฏว่าผู้โชคดีคนแรกนั้นเป็นคุณผู้หญิงครับ ขึ้นมารับรางวัลและก็ถ่ายภาพหมู่คู่กันกับ Rossi และบินยาเลส นับว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกับการได้ถ่ายภาพหมู่กับนักแข่งทั้งสองคนระดับโลกแบบนี้ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งรางวัลครับ กับเสื้อแจ็คเก็ตของ Yamaha Monster Energy และนี่ก็คือผู้โชคดีนะครับที่รับรางวัลในวันนั้น โอ้โห น่าอิจฉาเป็นอย่างมากครับ กับการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันกับสองนักแข่งชื่อดังและผู้บริหาร Yamaha นับเป็นการจัด meeting สุด Exclusive ของ Yamaha Meet and Greet กับ MotoGP ปี สองพันสิบเก้า ในปีนี้ มาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าผลการแข่งขัน MotoGP ที่สนามช้างสกิตบ้านเรานั้นผลจะเป็นอย่างไร Rossi Vinales หรือแม้แต่ Morbidelli และ Quartararo นั้นจะขึ้นโพเดียมได้หรือไม่ มาดูกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ